สวัสดีครับผมโอ๊ตครับวันนี้ผมพาไปเที่ยวที่เขาใหญ่ครับ โดยวันนี้ผมมาจากชลบุรีครับเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางเนินหอมครับทางที่มาจากปราจีนบุรีครับก็ขับผ่านทางอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ถึงที่พักของเราครับเป็นพูลวิลล่านะครับวันนี้ผมจองเป็นพูลวิลล่ามากับครอบครัวนะครับชื่อพูลวิลล่าว่าทวินนี่พูลวิลล่าเขาใหญ่ครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายถึง สองหมื่น แล้วแต่วันนะครับอันนี้ก็สามารถไปหาข้อมูลดูได้นะครับโดยหลังที่โอ๊ตจองก็จะเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงมุมของที่ดินนะครับก็จะมีเป็นบ้านสองหลังติดกันมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีส่วนของห้องคาราโอเกะห้องทานข้าวด้วยครับโดยพูลวิลล่าก็มีทุกอย่างให้ครบครันมากๆเลยนะครับตัวนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ติดต่อประสานงานเราเป็นอย่างดีเลยครับโดยเขาจะมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะครับมีครัวด้านนอกมีส่วนของห้องทานข้าวห้องคาราโอเกะตรงนี้ก็คือแยกออกมาจากตัวบ้านเลยในห้องนี้ก็จะมีทั้งตู้เกมนะครับโต๊ะพูลนะครับแล้วก็ทีวีจอใหญ่แปดสิบห้านิ้วส่วนของสระว่ายน้ำเองก็จะเป็นระบบเกลือพร้อมระบบทำความอุ่นนะครับของสระว่ายน้ำด้วยและที่สำคัญก็ตรงปลายสระจะมีส่วนของกระจกเอาไว้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ในส่วนของห้องนอนครับมีทั้งหมดห้าห้องแต่เราใช้แค่สี่ห้องนะครับก็จะได้ลดราคาลงมานิดนึงครับส่วนที่เห็นเป็นห้องนอนที่หนึ่งครับจะได้มีเตียงสองชั้นด้วยก็มีอ่างอาบน้ำในตัวด้วยนะครับในส่วนของโถงด้านนอกก็จะมีเครื่องเล่นเด็กด้วยนะครับเป็นสไลเดอร์แล้วก็เป็นอุโมงค์สำหรับเด็กเล็กครับในส่วนโถงนี้ก็จะมีทีวีมีตู้เย็นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับส่วนกลางนะครับใครที่นอนชั้นลอยก็จะต้องเข้าห้องน้ำตรงนี้ครับ และส่วนห้องนอนที่เหลือก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยครับจะมีห้องที่นอนได้สี่คนสองห้องห้องที่นอนได้ห้าคนอีกหนึ่งห้องและห้องที่นอนได้เจ็ดคนอีกหนึ่งห้อง ส่วนห้องอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนสองคนครับ วิวหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ครับจอดรถได้ สามถึงสี่ คันเลยครับในส่วนของห้องชั้นลอยเราไม่ได้ใช้งานนะครับเราแจ้งว่าไม่ได้ใช้งานแต่ขออนุญาตขึ้นไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ ในส่วนของห้องชั้นลอยตรงนี้นะครับสามารถนอนได้เจ็ดท่านและต้องเข้าห้องน้ำที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่โอเพนนะครับสามารถมองเห็นโซนของเครื่องเล่นด้านล่างได้ครับส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องที่อยู่ใต้ห้องชั้นลอยครับห้องนี้จะนอนได้สองคนวิวจะเป็นวิวด้านหน้าบ้านนะครับ ตู้เกมที่มีให้สองตู้สามารถเล่นได้ตลอดเวลานะครับมีเกมหลากหลายให้เลือกเล่นเลยส่วนสระว่ายน้ำอันนี้เราเล่นได้ทุกเวลาเลยนะครับ แต่ไม่รบกวนคนอื่นนะครับหลังจากสี่ทุ่มก็เบาเสียงลงสามารถเล่นได้ครับและสระว่ายน้ำที่นี่วิวสวยนะครับถ่ายรูปสวยแล้วก็ในน้ำอุ่นมากๆเลยครับ ส่วนนี้โอ๊ตเพิ่มเป็นอาหารเช้าตอนเช้าด้วยนะครับอันนี้เพิ่ม ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้อาหารเช้าเลือกได้ว่าจะเป็นอาหารเช้าแบบไหนนะครับมีสองแบบให้เลือกสองเซตให้เลือกครับหลังจากที่เช็คเอาท์จากที่พักพูลวิลล่าเรียบร้อยก็ไปหากาแฟทานครับที่ทรอสคาเฟ่ครับในส่วนนี้เขาจะเป็นทั้งสนามกอล์ฟโรงแรมแล้วก็เป็นคาเฟ่ครับมีม้าแล้วก็มีรถไฟฟ้าให้เช่าขับได้ด้วยนะครับกิจกรรมก็จะมีขี่ม้าขี่รถม้านะครับหรือว่าขี่รถไฟฟ้าชม สนามกอล์ฟหรือชมสวนต่างๆได้ครับ โซนด้านหน้าก็จะมีคาเฟ่พร้อมขนมนะครับ ส่วนโซนด้านในคลับเฮาส์ก็จะมีอาหารไทยสำหรับให้รับประทานอาหารด้วยครับ และนี่ก็เป็นทริปทั้งหมดของเขาใหญ่ผมครับ สองวันหนึ่งคืนขอบคุณที่รับชมครับ